สวัสดีครับทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับ Bankty จากรายการ bimPT Castation อยู่กับ
เอาใหม่เลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ใครเนี่ย อยู่กับมินนี่
เอาใหม่เอาใหม่
วันนี้เราจะไปทำอะไร
เอาใหม่เลย
โอ้ยไม่อะไร
วันนี้ไปลงดัน ไปหาน้ำแบบไกลๆบ้านเลย
ลงดัน แบบไกลๆบ้านนะครับ แล้วก็ ไปกันเลย เนี่ย
ยังไม่มีเนื้อไอ้เนื้อหนึ่ง
มีแพนเค้ก potato
เนื้อขอเอาอะไรอย่างหนึ่ง
เอาไป
สึกเราไม่ลืมเอาสักอย่างลืมแบบวะ
จุ๊บ
หาแบบของแม่งลกนะฮะ
นี่คือบ้านมินนี่ ก่อนไปก็สำรวจบ้านมินนี่กันนะครับเนื่องจากว่า
ยา
part ที่แล้วนะเราไม่ได้สำรวจบ้านมินนี่นะก็จะมีน้ำแล้วก็จะมีอะไรอีก
ไป
แล้วก็จะมีบ้านข้างบนก็ยังไม่มีเหี้ยอะไรเลยโอเค
ข้างบนนะ ลงมา
ลงมาจากต้น คุณจะตายหาเนี่ยกินเนื้อเปลือง <laughs> เปลืองมากเลย
เอ้ยเนื้อ ไปเลย ลงไกลๆบ้านเลยนะ
ไปเลยยาวๆ
แล้วสรุปแม่งมาโผล่ตรงบ้าน
มาแล้ววันนี้ก็จะมีแต่ dungeon นะครับ ก็จะหา เป้าหมายอะไรดี ยากๆหน่อย
เป้าหมายเหรอ ตอนนี้ เป้าหมายอะไรดีวะ หาอะไรดี
เหล็ก 50 อันนะครับโอเคเป้าหมายในวันนี้
หาอะไรดีอะ โอ้หมูไป
ฮะ
หาไดมอนด์
โอไดมอนด์
3ไม่เอาได้ 35 เมตรพอ
30อ่ะ 5 เม็ดนะครับโอเค
15
15 เม็ดนะครับขออภัย
เออ
ไปลุย
ตรงไหนดีวะไม่ตรงไหนเลย
มีตรงไหนเข้าตรงนั้นนะครับ เอาไดมอนด์ก่อน โอเค
มีเป็น
โอเค
อ๋อที่ขุดนี่
เอาถ่านมาอันดิ
ดับเอามาเลยเอ้าโห เนี่ย ที่มาเจออ๋อนี่มันเห็ดนี่หว่า
โอเค มีท็อตเบล เอช
นี่มันเห็ดนี่หว่า นี่มันเห็ดนี่นะ
อะจุ๊บ อะจุ๊บอะจุ๊บ
ต้องลงแบบสุภาพหน่อยแล้วนิดนึงเลือดจะลด
Minecraft โอ
ไม่กว่า
้ เออ รถแมงสองหัวใจหยุดเดินแป๊บ
สบาย
ไป เราก็
ทีนี้หาไม่เจอ
ต้องหาก่อนนะครับ ก็เพื่อ อยากให้ดูอะเอาง่ายๆ
เฮ้อ ไม่มีไม่ใช่
โอ้โห
เฮ้ย ข้างล่างมีอะไรเอาไม่มี
ก็ ที่มาไกลขนาดนี้ได้เพราะเราทับสปราวได้นะครับ ใครที่ทับไม่ได้ก็อย่ามาทำตามนะ มึงขุดลงไปใต้ดินมึงก็เจอแล้วมึงไม่ต้องมาทำตาม
เออเดี๋ยว เนี่ยผมดงดอกไม้เลยเฮ้ยลงแป๊บ ลงมาทำไมลงมาทำไม
ไม่รู้
ทำมาทำไม
เอาตามที่ท่านสบายใจเลยครับ
คุณ ไปค่ะโอ้สวยนะ
ไดมอนด์
แบงค์
โอ้ my god เนอะนี่มัน noble marble เนี่ย
อะไรมึงเมาแล้วปะเนี่ยเจอแล้ว
ชาวเดอร์ไง
หรือเปล่า
เจอยังอะ
เออไม่เจอหรอกไม่เจอหรอก
อ่ะ
เฮ้ยเจอว่ะ
เอา เจอแล้วก็ไปดีครับ โอ้โหขุดเหล็กแป๊บ
แต่เพิ่งขุดเหล็กเออขุดไป
โอเค เก็บ ไปลุยต่อ
เฮ้ยแบงค์กลับเฮ้ย ทาง
ขุดเหล็กครับ
มามันไม่ลึกเท่าไหร่เลยเนี่ย
ขุดต่อเลยก็ได้
ขุดดิ ไม่เอาอ่ะเราต้องหาที่ขุด
ไป ลองขอไปดูก่อน โอ้ ได้แค่นี้เอง ไอ้หลุมกาก ไอ้กาก เฮ้ย มี
อะไร
นได้ยินเสียงดัน
มาเหอะไปหาที่อื่นเถอะ เพราะเดี๋ยวมันก็มืดแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไร เราก็บูเลย เฮ้ย
เมื่อฟักทองฟักทองฟักทองโอ้โห มันดอกฟักทองนี่หว่า มา ขึ้นมาสิหนู
ไปแล้วมาเบล ฟบ
เฮ้ยทำไมมีดอกไม้แบบ เอามาปลูกเองเหรอ
ไหนวะแบงค์ ว่าไปไหนละ
แบงค์ เนี่ยแบงค์
ไปแล้วนะ
ไหล
เมื่อกี้ดอกไม้มาปลูกเองเหรอ
เออ
ตกใจคิดว่าโต
โอ้อะไรนักหนาเนี่ย
ก็พูดดีๆไม่ฟังกัน
แบงค์พูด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 เออ
ก็ดูหนังไปแซ่ ไป
โอ้โหเต็มเลย
ตัดไหมช่วงนี้ตัดไหม
โอเค เดี๋ยวเราจะขออนุญาตตัดนะครับ โอเค เราก็กลับมาละ เจอละ โอ้ย นานเอาเรื่องเลย
เจอแล้วเหรอจะว่ามันสตันแบบเดิมนะ
เจอแล้วไง เจอดันแล้ว
มันโอ้โห
โอ้ โห
ปักไฟดีครับรออะไรล่ะ
ปักไฟก่อนใช่ไหม เป็นสไตล์มินนี่
โอ้ ลาวงลาวาแล้วนี่ดูไปดีดี
เออ โอ้ ไดมอนด์ 5
โอ้สั้นมากเลยแบงค์เอ้ย
หมดแล้วเหรอ
ยัง
หมดแล้วนี่
มันลงไปข้างล่างได้อีกอ่ะ
ผมต้องหงุดหงิดเลยครับ
รู้สึกเสียวมากเลยเสียวตูดเสียวตูด
ถ้าลงไปสิตามน้ำไปเอ๊
ตามน้ำเลยเหรอ
ตามน้ำเลยโอ้โอ้
กูโดดลงไปเลยอ่ะ โหดปลดแล้ว
ก็โดนลาวา
เฮ้ย
ผมนี่
เฮ้ย
โอ้จริงๆนะครับ
โอ้ยโอ้ย
โดนคีปโดนอะไรอีกโอ้ยผมโดนลูกหลงมาด้วยเลย
โอ้ เฮ้ยข้างล่างมีอีกแบงค์ลงมาข้างล่างเลยโอ้มีแค่นี้แหละ <laughs> เฮ้ยข้างล่าง
หมดแล้วแต่ก็
ยังไม่หมดแบงค์ข้างล่าง
อะไรมีเหรออะไรเนี่ย
เออ ข้างล่างอีกโอ้เฮ้ยเจอ
ไม่เอานะ
อุดน้ำดิ
เฮ้ยเจอลาวาด้วยแหละ
น้ำหนึ่ง ครับ เอา
เหมือนจะมีอะไรอยู่ใต้บล็อกไอ Ender เนี่ย โอ้ย
อุดน้ำแล้วอุดน้ำแล้วอุดน้ำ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 โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวขอขึ้นไปดูตรงนี้ก่อน
อุดน้ำดิกูจะดู มวย
โอ้โหเจอทอง
แบงค์ขุดทอง แบงค์ขุดทองสี่ก้อนแล้วเย่ แบงค์ขุดทองสี่ก้อนแล้วโย
มินมานี่มินมานี่มินมานี่นี่สวยขึ้นมา
ไหนอะ ไหนอะ
ขึ้นมา
ก็ทางเดียวกูบอกว่า เฮ้ยแบงค์เฮ้ยข้างล่างเดียวข้างล่างน่าสนกว่า ไปเจอดราม่อน เฮ้ยเจออีกแล้วทอง เรสโตนว่ะ
Yeah.
จุดไฟด้วยดิไม่จุดไฟเดี๋ยวมึงทำเลย
ไม่ได้เตรียมไฟมา เราเล่นนะ
โอ้โห
ไม่ได้เตรียมสติ๊กมาเฉยแต่ว่า
เอามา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 
ไม่ต้องทำละ
ฮูแบงค์ แบงค์ซี่
อะไร
ลูก ลูก
อะ
ลูก
ลูกอะไรโว้โหไปเลยลุยลุย
อ๋อ ลูก ไปมึงไปสิรีบไปไหนนั่นนะโอ้เราไปแป๊บไปนึงไปนึง
เราจะอาจจะเจอเพชรนะครับถ้าอยู่ในดันเจียนอย่างนี้ เหมืองนี่ว่า
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะกูลืมอ่ะ
เหมืองนี่มันเหมือง อ้าวแล้ว
ลาปิดลาปิดโอ้ยอย่ามา
โอ้ยลาปิดลาสุไลนี่ว่า
ลาปิดลาสุดท้ายท่อง
ไอคอนบอกขออภัยที่เก่า
ขุดไปขุดไปกูเจออยู่ดีกูเจอ
อ้าวงี้ก็เอาไปทำชุดสีชุดเกาะได้ด้วยนะครับ
บ้าทำไม่ได้มั่ว
ได้เดี๋ยวทำให้ดู
อุ้ย อ่า ไปคนละทางไหมแบงค์อาจจะได้แบบ ปริมาณที่มากกว่า
แต่ว่าอาจจะตายได้
เจอเหล็ก เจอเหล็กเจอเหล็ก
กดไปเอา
ขุดไปมือขุดไป
เฮ้ยไอเด็ก ไอ
ต้อง6 ก้อนนะไม่เอา
ลาปิดลาสุไล
เพชร5 เม็ดก็พอแล้วมั้งแม่งหายใช้ชิบหายเลย
15เลยก็ได้จะได้ยาวๆด้วย
5 เลยก็ได้ตัวอะไรละ15เลยก็ได้เนี่ยขุดไปเลยเนี่ยกลัวอะไรแบงค์
ยาวไปเลยเหรอเดี๋ยวขอขึ้นไปดูตรงนี้ก่อน
มีที่ขึ้นก็ขึ้นเลยไม่งั้นมัน
ปึ๊บ
ไม่มีที่ขึ้นกันอยู่เลย
เอ้ยมันโอ้โหดันนี้ยาวมากครับบอกตรง มีอีกนะ
มันเป็นอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ
มีอีกอ่ะ
ไม่ใช่เลวินเลวินเป็นคนละอย่าง
เฮ้ยนี่มันแมงมุมแมงมุม
อู้เจอห้องว่างครับเจอห้องว่าง มันจะมีรถรางแบบมีกล่องอยู่ นี่เขาเรียกว่าอะไรวะคุณลืม มันไม่ใช่ดันธรรมดามัน โอ้โห <laughs> เขาเรียกว่าอะไรวะ
เก็บยาสไปเดอร์นะฮะ
นาทีเรือสไปเดอร์มาดิ
โอเค
จะทำกับดักจะทำว่าพวกนั้นมาทำกับดัก แต่กูแน่ กูแน่ โอ้โหตรงนี้ชอบตรงนี้มากเลยแต่ก็อยากลงไปข้างล่างเจอลัคกี้ลัคกี้ด้วย วิ่งลงไปแล้วแต่ว่า
ไอ้ไปดูตรงนี้ก่อนโอ้
เหยียบกูว่าที่มีกระดูก เฮ้ยเรือมันมา จุด กดลากปิดแป๊บ เฮ้ยโอ้ นี่วายเท่าไหร่เนี่ย วาย11ดีกว่า
โอ้กูไปดีกว่า
นั่นไหนอะ
โอ้วาย11แล้วเหรอ
แบงค์ไม่โดนหรอก
เอ้ย creeper โอ้ย
เอ้ย โอ้โหมาขัดขวางความเจริญ
แล้วข้างล่างมันมีอะไรอีกไหมเนี่ย
ไม่มีละ
โอเคแล้วเราก็กลับไปทางเดิมแล้ว
นี่ไงนี่ไงทางนี้ยังไม่มาเลยโอ้ยเอ้ย
ทางไหนวะ
ทางเนี่ย อันนี้เนี่ยข้างหลังอ่ะ เนี่ยอยู่นี่ หลังอ่ะ
อ๋อทางนี้กูเข้าไปเช็คแล้วมันมีลาวาขวาระวัง
ตรงเนี้ยมีทางตรงนี้ก็มีทางเอากดจุดไฟไป
โอเค
แต่ว่าเราเคยมาแล้วตรงนี้ก็มีเนี่ยโอ้โห นี่ฮะภูแบงค์แบงค์ อ๋อเอ้ยเฮ้ยเจอเลยฟักทองเจอมาเลยฟักทองเอาดิแบงค์
ปั๊บ
บูเองเอา
ปั๊บปั๊บ
นี่ไงกูบูเอง
เดี๋ยว สอยแม่งเลยดีกว่าอย่างงี้ อืด
อุ้ยกลับ
โอเค
เอาดิเมล็ดฟักทองที่มึงตามหาอยู่นานนำมันนมนาน
เก็บไปแล้ว
เอาขุดกล่องด้วยดิเดี๋ยวเรา เนี่ยได้ลดล่างด้วยได้กล่องได้ล่างเนี่ย
อ๋อขุด โอเค
ขุดล่าง
โอเคเราเริ่มขุดกันเลยไหม หรือว่าจะปล่อยไปแล้วก็หาที่ใหม่
มา อยู่นี่แหละเพราะมันเป็นทางซับซ้อน ไม่เพราะไอ้นี่เขาเรียกว่าไงวะลืมว่ะ มันแบบ ใช่ไหมเถอะโอ้โห ทางลงแบบว่า The Dangerous
คือ ภูคระ
โอ้ โหแบงค์เราลงมาทางนี้ดิไม่ถึง bedrock เลย
วิ่งยาววิ่งไป
เนี่ย เห็นยังเห็นชื่อกูยัง
เห็นละ
มานี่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 
เอ้าเดี๋ยว
นี่นี่
ลงผิดทางวะเนี่ยหรือถูกวะ
นี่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 หลังอะหลังอะ
มึงไปลงตอนไหนวะ
หลังอะหลังอะนี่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 
เฮ้ยอ๋อมึงไปลงทางนู้นเออ
เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
เอ้ยติดอะไรวะเนี่ย
ก
ทำไมกูโง่อย่างงี้
ดวิ่งเลยนะกดวิ่งลงไปเลยอะ มันจะมันมากเลยโอ้ โนโนโน
ถ้าหัวกูไม่ไปติดก็โอเค
แล้วตรงเนี้ยดูดิถึง bedrock เลยอ่ะมันน่าจะมีเพชรนะเท่าที่กูดูมา
แสดงว่าขุดลงไปได้ตายแรงฐานเดียวใช่ไหม
ไม่ตายหรอกเออนี่เดี๋ยว stone เต็มเลย
เลสโซน 4 อันนะ
มึงต้องหาเพชรตอนนี้แล้วแหละ
โอ้ โอเค
โหลงมา
แสดงว่าในนี้เนี่ยอาจจะเจอ
เกือบโลกเลยเหรอลงมาเกือบ
ใน
โอ้
ใต้โลก
นี้เนี่
เพชร
เลยอะ
ยในนี้เนี่ยอาจจะเจอเพชรใช่ไหม
ไม่เจอ
ใช่ลองขุดเรื่อยๆ
เพชรมันอยู่เหนือกว่าไอ้นี่หนึ่งชั้น
ขุดไป
ไม่ใช่ชั้นนี้
น้องผมบอกว่าไอ้เพชรจะอยู่จากไอ้นี่1 ชั้นนะ
เจอมา
ก็ลองขุดดู
เจอไอ้สีแดงๆที่แบงค์อะ
ก็เผื่อเจอบ้าง
น่าใช่มั้ง
มาใช่มันด้วยแหละ
ขุดแล้วมันไม่เจอไอ้พวกสีดำๆอะแล้วมันก็ไปต่อไม่ได้ ใช่ไหม
This is a red stone. This is a red stone. ถ้าไม่ใช่ก็กลับขึ้นไปทางเดิมนะฮะแม่ไม่มีอะไรมาก ไม่มีที่ไม่ใช่ไม่มี
โอ้เลสโซน
โฮฮาเฮรุยา
เอานะเราเจอเพชรก้อนแรกนะครับใช่หรือเปล่าขุดได้อีกก้อน
ได้7ก้อน1
โอเคครับ
2 3 4
ภารกิจก็เหลืออีก8 ก้อนนะครับ
5 6 7ฮาเฮรุยาบอกแล้วเดี๋ยว ผมเดี๋ยวต้องขุดเรื่อยๆแบบว่าขุดเป็นวงกลมอ่ะ เป็น ขุดด้านบนด้วยดิเผื่อไม่เจอเพราะ
อีก7 8ก้อน8ก้อน ก็จะจบภารกิจของวันนี้แล้วนะครับ
นี่แบงค์ฉะเร็วมากสัก30ก้อนไปเลยไหม
ต้องขออภัยทุกท่านนะที่ไอ้2ตัวนั้นไม่มานะครับ
มันไอ้นั่นไม่รู้
แต่เราก็ไม่ผิด <laughs> ไม่ ก็ขออภัยอีกที ที่น้องออนกับ น้องพี่อิงนะฮะไม่ได้มานะครับ
เจอโค จุดก็
ในการอัดคลิป part ที่2ของ bimPT Castation Minecraft นะครับ
หมายความ มาครับ PE เท่าไหร่หรือ PT
PT 2ครับสำหรับตอนนี้
เรื่องหมด แต่ก็มีงาน ก็จะแบบว่า ติ่งกระดิ่งแมวกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
เออ
ทำให้กูบ้า โอ้มันจะที่คุณจะแหกแล้วเนี่ยโอ้
เดี๋ยวครับให้
ได้เพชรมา7 เม็ดที่คุณจะแหกแล้วเนี่ย
ปั๊บ ได้เหล็กมาเยอะ
อ้าวแบ่งได้ซีเมนต์เลย เฮ้ยทำนะ
นี่นะก่อนถ้าเรายังไม่ กลับกันก็ ทำใหม่แม่งเลยสำหรับการออกเดินทาง
อ้าวคุณจะทำพอดีเลยแม่
อ่ะกูให้ไม้โอเคเผาได้เลย หรือจะทำอะไรก็ทำ เอาขอเผาเหล็กก่อนแล้วกัน
วีทอง
ไม่ใช่หลักการที่ดีนะครับคือเอาไม้มาทำเป็นถ่าน
ไม้ เพราะมันจะผมมีถ่านอยู่ก้อนนึงนี่
ถึงแม้มันจะไม่ดีก็แต่ผมมีเยอะผมทำ
เหล็กค่าต้องการอีก2ไอ้หนึ่ง จะขุดเนี่ยไปเรื่อยๆแล้วก็เจอเชื่อกู
ก็เจอโคนะครับ
ขุดให้หมดนะ
16
พี่เกิดขุดมากเลยโคนกูเป็นคนไม่เอาถ่านนะเนี่ย
ถึงจะเป็นคนไม่เอาถ่านก็เถอะ ก็ต้องเอา
ใช่ <laughs>
โอ้โห
แม่งเมา
เข้าไปลึกเอาเรื่องนะครับส่วนตอนนี้โอ้โหครับเจอเลสโซนะ เจอไดมอนด์แล้วได้กี่ก้อนได้กี่ก้อน
ไหน
ได้กี่ก้อน 5
สองก้อนก้อนเดียว
ห้า
ก้อนนะ แสดงว่าแถวนี้ต้องมีอีก
จุดไฟ
ก้อนเดียว
ไม่
ก้อนเดียว
กูถูก
โมดนี่ไงโหผมกูเลย
โอ้โห
เจอแล้วนะครับก็โอเคฮะ
ขุด
โอเคครับ
ไอ้คุณแบงค์
เราก็ได้มาแล้วนะฮะ
เอาไปหนึ่งก้อน
โอเคครับ ก็ เดี๋ยวทำ
ถ้าโตแล้วเก็บไม่หมด
ตอนนี้ได้12นะครับเหลือแค่3ก้อนเท่านั้นนะก็เราก็จะเสร็จสิ้นภารกิจ เอา แตกหักจากทองคำ
ขอด้วยขอด้วย ขอด้วย ทำมา7 อันเลย เดี๋ยวผมก็จะไปทำประตูนรกคร่าวๆ คร่าว
เจ๊งกระบงแบว
อ่ะแบงค์อ่ะเฮ้ยกูมีกล่อง
อ๋อกล่องบาไลเบอร์ โอเค เออ ที่ขุดเหล็ก
เหล็กกูสามก้อน
pickaxe ที่ดีที่สุดสมา
ผมมีที่ขุด diamond นะแต่ผมไม่ใช้ไม่รู้
เก็บไว้ ดูนะ
เนี่ยตรงเนี้ยกูว่ามันต้องไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเลย เอาไปก่อนแม่งมืด นี่เหล็ก
เจอเหล็กอีกแล้ว
ก้อนเนี่ยเราเป็นคนเอาเหล็กนะแต่เราไม่เป็นคนไม่เอาถ่าน
ใช่เราเป็นคนเอาถ่าน
เดี๋ยวถ่านก็ท้องหรอกกรรมอี
เออใช่เดี๋ยวถ่านท้อง
ถุย
เย็ดแปด สัตว์เอ้ยเจ็ดเป็ด
เราจะมีคำหยาบหน่อยนะฮะตอนนี้
ขออภัยคำหยาบด้วยนะครับทุกท่านที่ไม่สะเดาะกับไอ้พวกนี้ก็
ไม่สนับสนุน
<laughs> หูไม่สะเดาะ
นี่หานะครับผม อันนี้หาคุณแบงค์พูดเลยฮะ
ผมนี่ฮาเลย
อู้แห่คามือ It's not. This is a restaurant. โอ้แบงค์ขุดทอง
ขุดทอง ด้านหน้านะครับ
ขุดทองด้านหน้า
เออใช่มีด้วยวะ
แล้วด้านหน้ามีทองด้วยเหรอ
ไม่รู้สินะ
ด้านหน้ามีป่ามั่วเปล่า
เออ
ที่นี่
เออเออ
คนที่ไม่รู้ว่าป่ากับ ขุดทองคืออะไรนะฮะ
โอ
แกะไป้เลยใน YouTube นะหรือใน Google ก็เป็นได้
จะสำเร็จแล้วอีก3ก้อนสวรรค์จงส่งมาให้พี่เถอะ
นะครับ แล้วแต่ภาษา
ภารกิจกูจะสำเร็จหรือไม่ก็ต้องรับชมเอาเองกูไม่เกี่ยว
ก็นั่นแหละ
โอ้ย
รู้สึกว่า เหมือนเจอ This is a lava หรือเปล่าอ่ะ
เออ
ไม่ใช่คิดเอง
วอแคนกันเปล่า
โอเคนะ
โอ้โหครับคุณอิงครับอ๋อตอนนี้ครับคุณอิงก็มาแล้วนะโอ้
เออมาช้าไปนิดเดียวแต่ก็ดีกว่าไม่มา
เราจะเพิ่มภารกิจไหมครับตอนนี้คุณแบงค์
ไม่รู้ฮะได้ลาปิสลาสุไลมาอีก4
ถ้าคุณอิงเข้ามาก็
ก็อาจจะเพิ่มภารกิจนะครับเนื่องจากว่ามีประชากรมากขึ้นนะ
ใช่
คิดก็จะยากขึ้นไป
30 เม็ดพอแม่สองคนก็12เม็ดแหละ
ใช่
เฮ้อถือดูเยอะ1เม็ด
โอ้โหฮะ
2 เม็ดมันต้องมีอีกดิ
ได้ดิมันต้องมีอีก ต้องมีอีกดิอยู่แถวนี้แหละ ภารกิจจะได้สำเร็จอยู่แถวนี้ต้องอยู่ข้างหลังหรือเปล่า
เฮ้ย อีกเม็ดเดียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพชรหาย
เอ้ยอยู่ไหนวะเหล็กอยู่นี่ขุดเหล็กแป๊บ เหล็ก 4 อัน
เฮ้ย เพชรหาย อันหนึ่งอันหนึ่ง
เฮ้ย
ขุดได้แค่เม็ดเดียวกูขุดได้2
เพชร
เม็ดเอง
เอ้ย
แม่งมาแย่งกูดิ
ไม่ช่วยขุดไงยังไงก็ไป
อ๋อเจอละเนี่ย
เจอแล้วนะครับโอเค
หนึ่ง สองสามโอเค
เข้าเกมไม่
ครบยัง
มึง
ได้
มีกี่เม็ดมีกี่เม็ดมีกี่เม็ดกี่เม็ดมีผมมี12
มี 5ครับ โอเคฮะเราทำทะลุเป้าหมายไปนะครับก็ วันนี้ก็ สามารถทำ ภารกิจก็คือหาเพชรได้ถึง15 เม็ดสำเร็จนะครับเราก็จะไปปิดรายการที่สปา ตอนนี้ภารกิจแล้วก็สำเร็จลุล่วงด้วยดีนะครับก็คือการ หาเพชรครบ15 เม็ดใน part นี้นะครับก็คือ part ที่2แล้ว part หน้าจะเป็นอะไรก็ฝากทุกคนกด Subscribe กดติดตามกด Like ด้วย วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
กูรวยเพชรเย่